สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกันอีกแล้วนะคะ เราจะมาเรียนในเรื่องของการคูณและการหารเศษส่วน ไปดูกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาทบทวน การหาผลลัพธ์ของ 24 บวก 12 หารด้วย 3 และคูณด้วย 2 แบบไม่มีวงเล็บนะคะ การดำเนินการต้องทำอะไรก่อนเอ่ย ถูกต้องนะคะ การดำเนินการ ต้องทำการคูณหรือหารก่อนจากซ้ายไปขวา ดังนั้นลำดับที่ 1 ในการดำเนินการคือนำ 12 หารด้วย 3 จากนั้นนำผลลัพธ์ไปคูณด้วย 2 สุดท้ายนำ 24 มาบวกกับผลลัพธ์นะคะ คำตอบคือ 32 นั่นเองค่ะ นักเรียนสังเกตดูโจทย์นะคะ โจทย์ข้อนี้มีเครื่องหมายวงเล็บ ดังนั้นการดำเนินการควรจะทำในวงเล็บก่อนใช่ไหมคะ ถูกต้องแล้วค่ะ การดำเนินการทำในวงเล็บเป็นขั้นตอนลำดับที่ 1 จากนั้นนำมาหารด้วย 3 เป็นขั้นตอนที่ 2 และขั้นตอนสุดท้ายคือนำผลลัพธ์มาคูณด้วย 2 นั่นเองค่ะ คำตอบก็คือ 24 นั่นเองค่ะ ดังนั้นทบทวนลำดับขั้นในการคำนวณที่มากกว่า 1 ขั้นตอนก็คือ ขั้นที่ 1 คำนวณในวงเล็บก่อน ขั้นที่ 2 คูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวา ขั้นที่ 3 บวกหรือลบโดยคำนวณจากซ้ายไปขวาเช่นกันค่ะ ต่อไปเรามาดูโจทย์ปัญหาข้อนี้กันนะคะ จงหาผลลัพธ์ของ 14 ส่วน 45 หารด้วยวงเล็บ 4 ส่วน 15 บวก 1 ส่วน 12 แล้วคูณด้วย 8 ส่วน 15 นะคะ อย่าเพิ่งท้อนะคะเด็กๆ เรามาดูลำดับขั้นตอนในการดำเนินการก่อนค่ะ หากมีวงเล็บ เราต้องดำเนินการในวงเล็บเป็นขั้นตอนที่ 1 ก่อนนะคะ ตามด้วยทำคูณหรือหารจากซ้ายไปขวานะคะ ลำดับที่ 2 จึงทำหารก่อน สุดท้ายนำผลลัพธ์ไปคูณกับ8ส่วน15 นั่นเองค่ะ มาดูวิธีทำกันเลย ก่อนอื่น เราจะทำในวงเล็บก่อน ซึ่งในวงเล็บเป็นการบวกเศษส่วน ต้องดำเนินการทำอย่างไรก่อนคะ ถูกต้องค่ะ หาครนของ 15 และ 12 นั่นเอง คำตอบก็คือ 60 เมื่อเราได้ครน60แล้ว ดำเนินการนำจำนวนมาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนเพื่อให้ได้ตัวส่วนเป็น 60 นะคะ จะได้ 16 ส่วน 60 บวกเศษ 5 ส่วน 60 นะคะ ดังนั้นคำตอบในวงเล็บก็คือ 21 ส่วน 60 นั่นเองค่ะ ต่อไปดำเนินการจากซ้ายไปขวา โดยทำหารก่อน เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นคูณ กลับเศษเป็นส่วน นั่นเองค่ะ ลองดูสิคะว่าเศษส่วนไหนมีจำนวนใดหารลงตัวบ้างค่ะ เสร็จแล้วได้คำตอบ 64 ส่วน 135 ค่ะ ต่อไปมาดูโจทย์ข้อนี้กันค่ะ จงหาผลลัพธ์ของเศษ 14 ส่วน 45 หารด้วยเศษ 4 ส่วน 15 บวกเศษ 1 ส่วน 12 คูณด้วย 8 ส่วน 15 ค่ะ มาดูการดำเนินการกันค่ะ ข้อนี้ทำอะไรก่อนเอ่ย หากไม่มีวงเล็บ ดำเนินการหารก่อนนั่นเองค่ะ จากนั้นคูณ สุดท้ายค่อยนำผลลัพธ์มาบวกกันค่ะ ไปเริ่มวิธีทำกันเลย ดำเนินการหารก่อนนะคะ เปลี่ยนเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณ กลับเศษเป็นส่วน แล้วบวกด้วย 1 ส่วน 12 คูณด้วย 8 ส่วน 15 ค่ะ มีจำนวนใดหารกันได้บ้างเอ่ย ดำเนินการแล้วได้เศษ 7 ส่วน 6 บวกกับเศษ 2 ส่วน 45 ค่ะ แล้วเราต้องทำยังไงอีกเอ่ย ดำเนินการหาครนของตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ได้ครนเท่ากับ 90 ค่ะ ดังนั้นเราต้องทำเศษส่วนทั้งคู่ให้มีตัวส่วนเท่ากับ 90 เศษส่วนแรกให้คูณ 15 ทั้งเศษและส่วนบวกด้วย เศษส่วนหลังให้คูณด้วย 2 ทั้งเศษและส่วนค่ะ ได้เศษส่วนใหม่คือ 105 ส่วน 90 บวกเศษ 4 ส่วน 90 ค่ะ นำเศษมาบวกกันได้ 109 ส่วน 90 ซึ่งเป็นเศษเกิน จะต้องทำเป็นจำนวนคละใช่ไหมคะ ดังนั้นนำตัวเศษ 109 หารด้วย 90 ได้ 1 ครั้ง เศษ 19 นั่นเองค่ะ สามารถเขียนเป็นจำนวนคละได้คือจำนวนเต็ม 1 เศษ 19 ส่วน 90 เป็นคำตอบของข้อนี้นั่นเองค่ะ มาสรุปบทเรียนกันนะคะ ลำดับขั้นตอนในการคำนวณที่มากกว่า 1 ขั้นตอน ขั้นตอนที่ 1 คำนวณในวงเล็บ ขั้นตอนที่ 2 คูณหรือหารโดยคำนวณจากซ้ายไปขวา ขั้นตอนที่ 3 บวกหรือลบโดยคำนวณจากซ้ายไปขวานั่นเองค่ะ